เอาใหม่
เออเพลงอะไรวะ กูจะดูส้มร้องอ่ะ
ฮัลโหล
อะไรกันวันดีดี ไอ้กูหวังให้มึงแล้วเนี่ย
เต้นด้วยเต้นด้วย
ไปออกเต้นนี้ เกมเกมเร็วเกม
เอออย่าให้เพื่อนอายอยู่แค่สองคนมาเร็ว
กูกลัวหายไปเร็วเร็วเร็ว
ขอเสียงตบมือให้แดนเซอร์
มันกลัวหายไง มันหายไปแล้วครั้งหนึ่ง
เออเออเออเอาแค่นั้นแหละเอาเอา
เฮ้ย
เอา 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 เอา
เมเม
วันนี้เราจะไปไหนกันดี ฮิปฮอปป๊อปร็อกเร็กเก้ไอที่เท่เท่ดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจไอ้คืนนี้ไม่ต้องมีการจริงหนึ่งทุ่มต้องรีบแต่งตัวและสวยและงามและก็ต้องรักดีก่อนนอนบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ
อ้าว โอ้โห
เอ้ยเย้เย้เย้
เพื่อนๆในห้องต้องตะลึงแน่เลยใจส้มอย่างเงี้ย
โอ้โห จะกรี๊ดอะไรกันนะ อ่ะ เอ้าจะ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  จะ เอาดิร้อง เอา เอา พร้อมกันพร้อมกันท่าเดียวกันพร้อมกันเอาเลยเอา
เอ้ย ฉันรักใจเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสาม
ฮะ ขายส้ม
จะถึงที่ เอ้ย
ส้มอ้าวเข้าใจป่ะส้มมันเรียบร้อยอ่ะมันไม่เคยทำแบบนี้เออต้องถ่ายเก็บไว้
อ่านไว้อ่านไว้
โอเคขอเสียงตบมือให้กับวีสาม
ส้มส้ม ส้ม
เอาละครับเอาไมค์ไปที่